สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับชม วัวเป็นสัดครับนี่ครับ สำหรับมือใหม่นะครับคือ ตอนนี้แม่วัวตัวนี้อาจจะเป็นสัด นี่ครับแม่วัวตัวนี้เป็นสัดตอนกลางคืนนะครับสำหรับมือใหม่ก็สังเกตดูครับพื้นเขาก็จะนี่เป็นแบบนี้ครับเชะเชะ แล้วก็ นี่ครับ คือแม่แม่วัวตัวนี้เป็นสัดครับนี่ คือกลางคืนเราไม่มีเวลามาจับสัตว์นะครับเราก็สังเกตดูพื้นในการย่ำ เละเลยครับนี่เมื่อคืนเป็นสัดเมื่อคืนครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ คือการจับสัตว์ก็ไม่จะเป็นเพราะว่าจะมี ตัวเมียนะครับมีมีตัวผู้นะครับตัวเมียก็สามารถเช็คได้นะครับเพราะว่า เขาก็จะปีน ปีน ไอตัวที่เป็นสัดนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นสัดครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะขึ้นปีนนะครับแล้วเขาก็จะนิ่งแล้วครับ ดูครับสังเกตดูครับ เดี๋ยวตัวตัวนี้เขาก็จะขึ้นปีนนะครับ ไป เนี่ยดูครับ ก็สังเกตดู คอกนี้เละเลยครับดูครับ สังเกตเบื้องต้นนะครับ ผมก็ ไม่มีเวลามาลุกดูนะครับแล้วก็สังเกตตัวนี้เอาแล้วก็ ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสัดครับตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวนี้ไม่ได้เป็น เขาจะเช็คเอาเลยครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวอันดับสองก็ไปดูไปดูเพศของเขา เดี๋ยวอยู่ในคอก อืม นี่ครับนี่ครับนี่ครับเริ่มจะเริ่มจะปีนแล้ว นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ผมมีอาการเป็นสัดตอนกลางคืนครับ ตอนเช้าถ้าผสมตัวก็ผสมเลยนะครับแต่ถ้ายืนนิ่งก็ เดี๋ยวค่อยดูครับนี่ครับ ถ้าผสมเทียมก็หลังจากการยืนนิ่งแล้วก็นับไปเลย สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นสัดนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นสัดแต่ตัวนั้นเป็นสัดครับ ตัวนี้ก็ การจับสัดก็ตัวเมียก็จับได้เหมือนกันครับ นี่ครับสังเกตก็คือคอกนี่ก็เละเลยไม่ได้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับเมื่อคืน นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสัดก่อนแล้วนะครับ ก็หมดสัดก่อนแต่ว่าตัวนี้กำลังขึ้นเป็นสัดครับ นี่ครับท่านใดที่มีความรู้ก็แชร์ความรู้กันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ ใต้คลิปก็แลกเปลี่ยนความรู้กันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับการจับสัตว์วัวสำหรับมือใหม่นะครับก็ จะมาอธิบายคลิปสั้นๆดูครับ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ